เค้กแต่งงานหรือว่าเค้กที่มีการซ้อนชั้นหลาย ๆ ชั้นนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วแล้วเราจะต้องเอาขึ้นรถเดินทางไปส่งลูกค้า แม่ละเมียดจะเอาเค้กใส่ไปในกล่องก่อนนะคะ จริง ๆ ควรจะต้องติดเทปหรือว่ากาวสองหน้าเอาไว้ระหว่างฐานเค้กกับตัวกล่องนะ เพื่อไม่ให้เค้กเขาเคลื่อนตัวระหว่างที่อยู่บนรถเวลารถเลี้ยวนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่ละเมียดลืมติดเทปทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าสถานที่จัดงานก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่แล้วเราก็ยึดตัวเค้กเอาไว้แล้วอย่างดีด้วยเค้กไม่ล้มแน่นอนเนี่ยค่ะสาเหตุที่ทำไมเราต้องเตรียมกล่องสำหรับใส่เค้กเพื่อที่กล่องนะคะเขาจะได้เป็นเกราะกำบังให้กับเค้กของเราหน่อย กันแดดกันลมกันฝนให้หน่อยเนาะแม่ละเมียดใช้ผ้านะคะ เอามารองใต้กล่องเค้กเพื่อให้กล่องเค้กของเรามันอยู่ในลักษณะที่ไม่เอียงนะคะ ทุกคนเพราะว่าเบาะรถมันจะเอียงใช่ไหมแล้วเราก็จะนั่งประคองเขาไปตลอดทางจนถึงที่จัดงานเลยนะคะ ตอนที่นั่งรถมาเนี่ยช่วงที่รถเลี้ยวแรงๆอยู่ทีนึงอะรู้สึกเลยว่าเค้กเขาเคลื่อนตัวนะคะเพราะที่แม่ละเมียดลืมติดสกอตเทปเอาไว้ใต้ฐานเค้กกับกล่องอะเนาะแต่ว่าเค้กของเราถึงที่จัดงานแบบปลอดภัยดี100%นะคะไม่ล้มไม่พังไม่เสียหายใดๆเลย เพราะว่าตอนที่เราซ้อนชั้นเค้กเนี่ยแม่ละเมียดได้ทำการยึดเค้กเอาไว้อย่างดีแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนการซ้อนชั้นเค้กเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยทุกคน ขั้นตอนการซ้อนชั้นเนี่ยได้ลงไว้ให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ลองไปย้อนดูกันนะทำเค้กออกมาสวยๆแล้วเนี่ยก็ต้องรู้จักวิธีการดูแลการขนส่งที่ปลอดภัยให้เค้กไปถึงมือลูกค้าแบบสมบูรณ์100%ด้วยนะคะ